พี่บูพูดดังๆนะคะ
ได้ครับ
ไม่ได้ยิน อ่ะโอเค เป็นไงบ้างคะมาเดินชมแล้วชอบ
ครับผม
ชุดไหนเป็นพิเศษไหม
วันนี้บูก็อยู่ที่งาน Central Embassy นะครับ Amazing Central Embassy Love Fashion ครับผม
คะ น้องบูเดินชมแล้วชอบอะไรเป็นพิเศษ
เดินชมแล้วชอบอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับ ก็ผมชอบที่แบบว่าเขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปครับ
อ่า
ให้เราลองแบบว่าดีไซน์หรือว่าขึ้น pattern เกี่ยวกับชุดว่าเราอยากออกแบบชุดเป็นแบบไหน
เพราะเมื่อกี้น้องเอมี่ทางธานีเขาก็โชว์ของแล้วคุณไปทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ผมนะครับ ก็มีการแบบว่าออกแบบชุดครับผมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถือมาด้วยตอนนี้
อ่า อ่าซึ่งโดยปกติคือเป็นคนที่แบบ
ใช่ครับ
mix and match อยู่แล้ว
จริงๆก็คือจะเป็นแบบ mix and match เสื้อผ้าตัวเองครับแบบว่าเวลาเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะแต่งตัวยังไงดีอย่างเงี้ยครับ
ต้องมีโทนไหมคะ
โทนเหรอครับ
เออว่าแบบ
จริงๆคือ โทนผมก็จะชอบใส่เป็นแบบว่าโทนขาวดำง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
ตู้เสื้อผ้านี่คือส่วนใหญ่เป็นสีอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวสีดำส่วนใหญ่เป็นสีพื้นๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วคือแบบเป็นสไตล์แบบไหน
สไตล์แบบไหนล่ะครับผมก็จะชอบใส่แบบจริงๆชีวิตประจำวันผมอะใส่ง่ายๆเลยก็คือแบบเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยครับก็ออกบ้านได้แล้ว
อ่ะแล้ว
อ๋อแต่ว่า detail ถ้าแบบว่าใช้ลุคผม complete ขึ้นอ่ะผมก็จะใส่ accessory ครับเป็นแบบเครื่องประดับอะไร
ในการเลือกแบบว่าในการเลือกในการแต่งตัวแบบนี้ยากมากขนาดไหน
ยากมากขนาดไหนผมว่าก็ไม่ยากนะครับผมรู้สึกว่าเลือกจากสิ่งที่เราชอบมากกว่าอย่างเช่น ผมอะเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับเวลาจะแต่งตัวอย่างเงี้ยเสื้อยืดกางเกงยีนเราอยากให้ลุคเราเต็มขึ้นหน่อยก็ใส่สร้อยใส่กำไลข้อมือนะครับก็ดูเต็มขึ้นแล้ว
ไม่ใช่เอาขาดเครื่องประดับไม่ได้เลย
ขาดเครื่องประดับไม่ได้เลย
เครื่องประดับอะไรที่ต้องติดตัวตลอด
เครื่องประดับอะไรที่ติดตัวตลอดก็จะมีสร้อยคอกำไลข้อมือแล้วก็แหวน
นี่คือต้องติดตัวตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ เวลาเวลาชีวิตประจำวันก็คือจะใส่แบบเครื่องประดับตลอด
จริงเหรอคือเป็นคนมีพร็อพแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
ใช่ครับเป็นคนมี prop ใช่ครับ
ทำไมถึงรู้สึกว่าแบบเราชอบเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
ผม ผมชอบเครื่องประดับที่มีความแบบ bling bling อย่างเงี้ยครับวิบวับหน่อย
อ่า
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเวลาใส่เครื่องประดับแล้วมัน look มันดูเต็มขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้น
อ่ะแล้ววิธีการเลือกเครื่องประดับของคุณเป็นแบบไหน แบบว่าถ้าอันไหนชอบหรือ
วิธีเครื่องประดับ ก็เลือกจากสิ่งที่ชอบแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะใส่เครื่องประดับที่เป็นแบบเงินอย่างเงี้ยครับเป็นสีเงิน
มันใส่ใส่ได้เลย
ใช่ครับใส่ได้ everyday look
อ่ะฝากงานนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากงาน Amazing Central Embassy Love Fashion ด้วยนะครับ ก็ในงานก็จะมีเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปด้วยเกี่ยวกับการขึ้นออกแบบชุด หรือว่าขึ้น pattern ชุดยังไงก็มาลองเวิร์กช็อปกันได้นะครับ ที่ Embassy Flagship ครับ
อ่ะไปถามเรื่องงานบ้างค่ะศิลปินท่านนี้เป็นยังไงบ้างคะเพลง
อ่าเพลงแรกที่ปล่อยไปก็ชื่อว่าเพลงยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหมครับ ก็
feedback ดีมากนะ
ก็ดีครับ ตอนนี้ก็หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ดีใจมากครับ
ตื่นเต้นไหมพอแบบเป็นศิลปินมีเพลงของ มาแล้วก็คือเพลง
ตื่นเต้นครับ ก็เดี๋ยวจริงๆจะมีโชว์ด้วยนะครับร้องเพลงในเดือนนี้ก็ไปดูกันได้นะครับผม
โชว์โชว์ที่ไหนยังไงอะคะ
ผมนะครับโชว์ที่เอ่อโชว์ที่
ก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีตารางงานเออเดี๋ยวมีตารางงานเออ
อ่าเดี๋ยวแจ้งในตารางงานใช่ครับ
ส่วนส่วนใหญ่ก็คือจริงๆก็รับงานโชว์ใช่ไหมที่เป็นแบบงานศิลปิน
ก็เดี๋ยวจะได้ทุกคนจะได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็จะได้เห็นผมแบบร้องเพลงหรือว่าไปร้องตามงานต่างๆ
นอกจากเพลงนี้กระแสดีแล้วท่าเต้นเป็นที่ว่าไว้เป็นไงบ้าง
ท่าเต้นเหรอครับ ก็รอพี่ๆทำ challenge นี่แหละครับ ผมผมรอดูอยู่
ยากไหมลูก ยากเหมือนกันนะ
ไม่ยากเดี๋ยวผมสอน
อ่ะงานสอน
เอาสอนตรงนี้เลยเหรอ
สอนตรงนี้เลย
เอาง่ายๆแล้วกัน อยากรู้ว่าเธอยังรักเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ
นอกจากท่าเต้นแต่ว่าของทางท่าเราแบบหน้าเราดูหอมมาก เออ
โอ้ยขอบคุณครับ ถ้าถ้าชอบก็ต้องดูซ้ำๆครับผม
นี่ก็ดูทำแล้วนะ
เข้าอยู่เข้า YouTube เลย search ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
พี่ว่านะต้องมีคนดูเธอแบบพันพันรอบ
ฟังได้เรื่อยๆเลยครับ
ไอ้คือตอนหลังจากนี้ก็คือจะรับงานใน part ที่เป็นศิลปินมากขึ้น
ใช่ครับ ก็จะรับทั้งทั้งการแสดงแฟชั่น แล้วก็จะรับงานด้านการร้องเพลงมาก
เราพอเราได้มาเป็นศิลปินอะมันปรับต้องปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงไหมคะ
ปรับเปลี่ยนชีวิต
ปรับวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าก็ต้องซ้อมเยอะขึ้นครับ เพราะว่าเวลาเราจะจะไปโชว์อย่างเงี้ย เราก็ต้องเตรียมตัวเยอะ
แล้วครูมีเวลา เขาที่ซ้อมนะ
อ๋อ มีเวลาครับ ก็แบ่งเวลาแล้วก็อย่างเมื่อเช้าเนี้ยผมก็ไปซ้อมร้องเพลงมา
เมื่อปกติคือต้องแบ่งเวลาซ้อมอะอย่างน้อยคือวันแบ่งเป็นวันเลยหรือว่าเป็นอาทิตย์
คือเราก็จะ fix วันเลยครับว่า
อ๋อ
วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะแบบไปเรียนร้องเพลงนะ เดี๋ยววันนี้เราจะซ้อมเพลง
คือแปลว่าจริงๆอ่ะคือค่อนข้างจริงจังกับการเป็นศิลปิน
ก็จริงจังครับ
เพราะหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยพอปล่อยเพลงไปแล้วแล้วดูเหมือนแบบว่าการเงินทางศิลปินดูแบบแผ่วๆไปแต่จริงๆแล้วคือเราก็ยังมี หมายถึงพอปล่อยเพลงแล้วอ่ะก็ยังไม่ค่อยได้เห็นว่าเอ้ยครูจะเอาเพลงไปโชว์ที่ไหนแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือก็ซุ่มทำใช่ไหม
อ๋อ อาจจะ ซุ่มทำอยู่ครับ แต่ว่าจริงๆอาจจะแบบว่ามีเพลงเดียวด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยก็จะแบบมีโชว์ให้ทุกคนเห็นก็ยังไงก็ไปดูผมด้วยนะครับ
แต่ว่าเพลงต่อไปก็มี
เพลงต่อไปก็กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
อ่ะแล้วเป็นเพลงต่อไปคือวางไว้แบบไหนหรือว่าอันนี้เป็นแบบ
โอ้ย วางไว้แบบไหนนะครับ อาจจะยังแบบ
วางไว้วางไว้เฉยๆก็ได้
อาจจะแบบว่ายัง spoil ไม่ได้แต่ว่ามีให้ติดตามแน่นอน
อ่าอ่า จะเต้นอีกไหม
จะเต้นอีกไหม อยากเห็นไหมครับ
อยากเห็นอยากเห็นตรงนี้เลย
อยากเห็นก็ต้อง ต้องมีเต้นบ้างแหละครับ
ด้วยความด้วยความที่เพลงแรกมันทำยอดไปดีเนี่ยมันกดดันมากน้อยขนาดไหน
ผมว่าก็ไม่ได้กดดันครับ แต่รู้สึกว่าเราก็เลือกทำในสิ่งที่แบบว่าเราอยากทำมากกว่าเราชอบ แล้วก็ present ออกไป
อ่ะแล้วคือตอนนี้คือมุ่งไปทางเพลงหรือว่างานการแสดงก็ได้อยู่
ตอนนี้ก็คือจะมุ่งมาแบบ การทำเพลงครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีงานแสดงก็ยังรับได้อยู่ครับ
มีติดต่อเข้ามาอีกไหม
ติดต่อเข้ามาไหม ก็มีบ้างครับแต่ว่าอาจจะต้องดูเรื่องของแบบบทดูอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าบทแบบไหนที่แบบว่าติดต่อมาแล้วอยากเล่นเลย
บทไหนที่ติดต่อมาแล้วอยากเล่นใช่ไหมครับ จริงๆติดต่อมาได้หมดเลยนะครับ ผมว่าต้องต้องลองดูบทก่อนแล้วแล้วจะรู้เลยว่าอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบทนี้แหละเราแบบชอบ
แต่แต่ตอนนี้ที่ที่เข้ามามันยังไม่ได้แบบเป็นใจใช่ไหม
เป็นเรื่องของแบบคิวด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็แบบโฟกัสไปที่แบบร้องเพลงด้วยก็เลยต้องแบบดูไทม์ไลน์ด้วยครับ
เดือนเดือนเดือนนี้กับเดือนหน้าก็จะเห็นงานโชว์มากขึ้น
อ่าก็จะมีโชว์ครับ มีทั้งเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าครับ
แล้วดู
เป้าหมายยังไงเหรอครับผมว่าผมก็จะนำเสนอสิ่งที่แบบผมชอบแล้วก็นำเสนอให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบฟังแล้วมีความสุขมากกว่าก็คือมอบความสุขนั้นให้
แต่ต้องคุยกับค่ายไหมอ่ะ ต้องคุยกับค่ายไหมเรื่องแนวทาง
คุยครับก็จะมีทีม
อย่างพี่เขาบอกไหมว่าเขาอยากวางไว้ไปแบบ
ก็จะเป็นทางพี่แอมเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่าพี่แอมมาดูแล
เป็นแบบคนช่วยวางใช่ครับ
แล้วเราต้องคุยกับพี่แอมยังไงว่าแบบเราอยากไปในทางทางแบบไหน
เราไปใน way แบบไหนเขาก็จะถามว่าคุณแบบอยากไปสไตล์แบบไหนมากกว่าอย่างเช่นแบบว่าคุณชอบเพลงแนวไหนอยากทำเพลงแนวไหนแล้วก็ อยากแบบ เติมอะไรเข้าไปในเพลงเรา
แต่เพราะว่าพอเพลงแรกมันปล่อยออกมามันมันทำให้เห็นแนวทางชัดเจนมากขึ้นไหมอะ
ก็เห็นแนวทางชัดเจนมากขึ้นครับ
ว่าแบบเราจะไปทางทางแบบ
ใช่แต่ว่าผมว่าก็ทุกคนจะได้เห็นในหลายๆสไตล์มากกว่าก็ต้องรอดูครับ
ก็คือเพลงที่สองอาจจะไม่ได้เหมือนกับเพลงแรกเลย
อย่างเพลงแรกก็อาจจะเป็นเพลงที่แบบว่ามีเรียบมีความแบบช้าๆนิดนึงเพลงต่อไปก็อาจจะมีแบบเร็วขึ้นก็ได้อะไร
อ๋อ คือเพลงทางไปหนักกว่าเดิม
โอ้ยก็ต้องรอดูครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูเลยนะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพลงสุดท้ายแล้วทุกคน ดีใจที่ได้เจอกันนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่